สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้าเก้านะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับสำหรับกราฟประจำสัปดาห์นี้แล้วกันเนาะก็จะมาดูฐานให้นะครับสำหรับ มุมมองได้เปรียบว่าวันนี้อยู่ในฐานไหนนะครับสำหรับ Bitcoin นะตอนนี้ก็ยังอยู่ บนเขาเรียกว่าอยู่บนบนเส้นสีแดงของ Parallel นะครับ Fibo นะครับก็ ยังไม่ถือว่ายืนได้นะครับก็ ยังอยู่ในมุมมองของ การเขาเรียกว่าการปิดใหญ่แล้วกันเนาะว่ามันจะ มันจะปิดอยู่บนนี้แล้ววิ่งไปต่อหรือว่ามันปิดแล้วหลุดลงมานะมันปิดบนนี่ได้แต่ว่ามันไม่วิ่งไปประมาณหลายสัปดาห์ละเพราะว่ามันดูกันเป็นแท่งวีคเนาะมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งมันก็ไม่ได้อ่า จะไปแล้วไปเลยนะครับแต่ว่า ถ้าในมุมของอ่า ในมุมของในเรื่องของการทำ all time high นะครับราคาก็ไม่ต่อเนื่องนะครับซึ่ง ในช่วงก่อนที่มันวิ่งจาก เท่าไหร่อ่ะ มันวิ่งจากโซน แปดหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น หนึ่งแสน อันนั้นน่ะเรียกว่าต่อเนื่องนะ นะครับพอมันต่อเนื่องมาเสร็จเนี่ยมันมาหยุดในที่จุดสำคัญตรงไหนนะครับเดี๋ยวนี้ก็มาดูกันเลยนะครับก็ในภาพรวมนะครับ week ก็ยังเป็นอ่า bearish divergence นะครับทั้งอ่า หลายๆมุมมองนะครับของ indicator นะครับที่บ่งบอกว่ามีการเข้าซื้อจำนวนมากนะครับแล้วก็มีมีการปริมาณการเข้าซื้อลดลงนะครับแล้วก็ จุดที่เข้าซื้อสำคัญกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่สามารถทำจุด เขาเรียกว่าอันนี้มันสูงสุดแล้วติดเพดานแล้วอันนี้ไม่ได้ติดเพดานนะครับเท่ากับว่าปริมาณการซื้อขายรอบนี้ขึ้นมาถึง new high นะครับก็ไม่เท่ากับจุดที่วอลลุ่มมันไม่เท่ากับจุดที่มันขึ้นมาก่อนหน้านั้นในเดือนมีนานั่นเองนะครับซึ่งมันสอดคล้องกับ อาร์ เอส ไอ นะครับของสัปดาห์เลยนะนะครับซึ่งในมุมมองนี้มันเคยมีเกิดขึ้นเมื่อช่วงปีสองหนึ่งนะครับซึ่งปีสองหนึ่งก็ไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่นะแต่ก็พอดูได้นะครับแต่นี่ค่อนข้างชัดกว่านะครับชัดกว่าด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้ก็ทั้ง Parallel Fibo นะครับก็อยู่ในโซน หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคือมันขึ้นมาขี่หลังเสือนะครับมันยังไม่หลุดลงมาแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าการที่จะไปต่อก็คือมันก็ต้องมีแรงลากซื้อแบบ ทำลายล้างเขาเรียกว่าล้างล้างมุมมองของ Divergent Week ไปให้ได้นะครับนะ การล้างของ Divergent Week นี่ถ้าถ้าดูแล้วจะล้างจุดเดิมได้เนี่ยมัน มันคงต้องลากขึ้นไปเกินเกิน new high ประมาณอีกหมื่นจุดนู่นแหละ ผมว่ามันถึงจะ ดึงต่อขึ้นไปได้นะครับนะเพราะว่าจุดเดิมเนี่ยที่ทำไว้ตอนเดือนมีนานะครับ มันทำไว้ถึง แปดสิบแปด เลยนะ บี ที ซี นะครับ แปดสิบแปด นะ อาร์ เอส ไอ ของ week เลยนะครับ อันนี้มันขึ้นมาแต่แค่ประมาณสูงสุดในในรอบท้ายปีปลายปีเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เองนะครับเนี่ย อันนี้ แปดสิบแปด นะครับ ผมปัดเศษเป็นอ่าแปดสิบ แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด เออเจ็ดสิบเจ็ด อย่างเงี้ยประมาณ สิบ กว่านะครับนะเพราะฉะนั้นก็เราเดาไว้ก็ประมาณหมื่นหนึ่งอะกว่ามันจะกลับขึ้นทะลุขึ้นไปอีกอะ อันนี้มันหลักแสนเนาะอันนี้มันหลักหมื่นเจ็ดหมื่นเนาะนะครับคือมันต้องคาดคาดเดาออกนะว่ามันจะสูงกว่านี้มันต้องลากไปอีกกี่หมื่นนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ของความ ความเป็นไปได้ของอาอาการที่อ่า เขาเรียกว่า อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซน overbought ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ในมุมมองนี้มันจะไปต่อได้อีกเยอะไหมนะครับเพราะว่าถ้าจะขึ้นไปหมื่นสองหมื่นเนี่ย มันจะต้องมีแรงผลักดันอะไรสักอย่างหนึ่งของตลาด แล้วตอนนี้มันก็ไม่มีด้วยนะครับมันก็ต้องไปลุ้นดูนะว่า ในมุมมองตรงนี้จะมีอะไรมาผลักดันตลาดในช่วง overbought อีกนะครับหรือว่าจะมีข่าวไม่ดีนะครับมาผลักมันลงมากกว่าเงี้ยนะอันไหนจะได้เปรียบกว่ากันเนาะก็สำหรับกราฟใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูเป็น week ก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมจะเข้าไปดูในฐานเลยนะครับ ว่าณตอนนี้นะครับมันเป็นยังไงยังไงนะครับ ก็สำหรับ จุดปิดมันจะเป็นเส้นสีดำๆนะครับแล้วก็ แท่ง high ก็แท่ง high ของแต่ละแท่งก็จะเป็นสีเขียว ส่วนแท่ง low ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ในมุมมองตอนนี้ก็คือ บี ที ซี นะครับอยู่ในฐาน หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย กับ เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับซึ่งอ่าเป็นฐานเล็กแหละส่วนฐานใหญ่จะเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ต่ำสุดจะเป็น สี่หมื่นสามพัน ซึ่ง สี่หมื่นสามพัน เนี่ยมันอยู่ในจุดนี้เลยนะครับที่ขึ้นลิฟต์กันขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้เป็นฐานใหญ่อันนี้เป็นฐานเล็กนะครับ จริงๆจริงๆมันจะมีอีกฐานหนึ่งนะครับ มันจะมีอีกฐานหนึ่งนี่นะครับก็คือถ้าหลุด แปดหมื่นหกพัน มาก็จะเข้ามาเล่นยังฐาน เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นสามพัน นี่เลย นะครับนี่เลยอันนี้คือฐานที่มันฟอร์มตัวนะใช้คำว่าฟอร์มตัวได้อยู่เลยนะครับเพราะว่าไม่ยอมหลุดลงมานะ นะครับลงแล้วไม่ยอมหลุดลงมาฟอร์มตัวนะครับก็ถ้ามันหลุดลงมานั่นแหละอันนี้คือประเด็นนะครับนี่ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง แปดหมื่นหกพัน เนี่ยจะเป็นโซนที่ Bitcoin นะครับไม่ควรจะหลุดลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันหลุดลงมาฐานนี้จะเป็นฐานที่อ่า จะถามว่ามันมันจะเข้ามาเล่นแบบนี้ไหมมันไม่ใช่นะครับ ทุนนะครับทั้งนั้นเลยนะครับ จุดทุนที่มันลุ้นไปข้างบนแล้วมันไม่ได้ขายนะครับนะอาการของไม่ได้ขายแล้วมันลงมาที่เดิม มันก็ต้องตกใจว่าเฮ้ย มันเพราะอะไรมันถึงลงมาที่เดิมมันต้องขายหรือเปล่า เดี๋ยวไม่ได้กำไร เพราะว่าเจ็ดแปดหมื่นก็พลาดแสนหนึ่งก็พลาดละไม่ได้ไม่ได้ ที พี อย่างเงี้ย มันก็จะเกิดการ panic sell ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญก็คือจุดนี้ถ้าหลุดแล้วก็ มันต้องมีการทำกำไรกันแล้วนะครับนะคือส่วนบนเนี่ยมันส่วนข้างล่างนี่ส่วนใหญ่ก็ทยอยทำกำไร ส่วนคนไม่ได้ทำกำไรก็ตกใจกันไปใหญ่แค่ย่อแค่ย่อนะครับแต่ถ้ามันหลุดลงมาแถวนี้แล้ว มันจะไม่อย่างนั้นนะครับ เพราะโซนนี้ก็คือการถือในระยะปีหนึ่งนะครับ แล้วมันลงมาที่เดิมมันไม่ได้อะไร มันต้องขายแน่นอนนะครับนะมันเป็นจิตวิทยาเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ย นะครับนะก็ทีนี้มาดูฐานเล็กๆกันแล้วกันเนาะนะครับ ซึ่ง Bitcoin มันก็ลีลามากเลยนะครับนะในมุมมองผมนะ เพราะว่าอ่าผมยังอยู่ยังอยู่ในมุมมองของอ่าการมองลง เพราะว่ามันเป็น overbought zone นะครับ นะจะไม่มีการมา buy แถวนี้นะครับนี่โซนแถวนี้ไม่ buy เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนเนี้ยไม่ buy นะครับแต่ย่อลงมานี่ก็ไม่ได้ ที พี เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในในโซนของ oversold นะครับนะแล้วก็พอมันไม่ได้ ที พี เนี่ยนะครับเราก็ยังต้องลุยกันต่อ เพราะว่ามันก็ยังเสียเวลาอยู่เหมือนเดิมนะครับต่อให้เรา buy แถวนี้มันขึ้นไป ถ้าตรงนี้ไม่ได้ขายมันก็ไม่ได้เกิดกำไรนะครับนะเพราะว่าไอ้ตัวอื่นมันก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะขนาดนั้นนะครับ มันก็ต้องอดูควบคู่กันไปหลาย ๆ อย่างเนาะทีนี้เข้ามาดูในฐานเล็กแล้วกันเนาะเอ้ยฐานใหญ่ก่อนเดี๋ยวดูแท่งปิดให้ก่อน นะครับ เรื่องของเรื่องนะครับก็คือมันอยู่ตอนนี้คือฐานใหญ่เราไม่นับแล้วเรามานับฐานไล่ฐานเล็กก่อนนะครับ ฐานเล็กเนี่ยนะครับ มันเข้ามาปิดสูงกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เนี่ยได้หลายแท่งมากนะครับ มาจนถึงแท่งสัปดาห์ที่ที่ แท่งที่สี่นะครับ แต่เป็นเดือนธันวาละนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ ที่หนึ่งนะครับของเดือนธันวานะครับ แต่ แดงลงมาเลยนะครับ แต่ยังไม่ปิดแท่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่มัน rebound ตอนนี้นะครับ น่าจะเป็น เก้าหมื่นเจ็ดพันสาม สาม เก้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบเอ็ด นะครับ เป็นการ rebound เพราะไม่ยอมหลุดนะครับ อาการแบบนี้มันมีอยู่สองทางนะครับ เพราะว่าการที่ไม่ยอมหลุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย rebound ได้ต้องทะลุแสน สองพันนี้ให้ได้ เพื่อไปปิดสูงกว่านี้นะครับ เพื่อไปปิดสูงกว่า หนึ่งแสนสองพัน เนี่ยนะครับ มันจะทำให้วิ่งไปต่อได้นะครับ แต่ถ้ามันไปปิดไม่ได้นะครับ ไอ้ เก้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นจุดดิ่งต่อไปนะครับ ที่มันจะหลุดลงเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูแท่งเล็กกันบ้างนะครับ มันจะ rebound ตรงไหนนะครับ นี่ rebound ในจุดนี้นะครับ rebound ในจุดนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพันสาม สามสิบสอง นะครับ ก็ rebound ทิ้งไส้นะครับ แต่ว่ามันมีใช้คำว่ามันปิดหลุดมาแล้วนะครับ มันปิดหลุดมาแล้ว อันนี้มันเหมือนเป็นแท่งเด้งหลอกหรือเปล่า เราก็มาดูในเรื่องของเนี่ย ในเรื่องของ อ่า อาร์ เอส ไอ นะครับ อะไรต่างๆที่มันดูมันสวนทางกันนะ เพราะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยดูเป็นการต่ำลงเรื่อยๆนะครับ แต่ราคายังเป็น uptrend สูงขึ้นนะครับ เหมือนราคาดันขึ้นนะครับ สูงขึ้นแต่ อาร์ เอส ไอ ต่ำลงนะครับ แล้วก็ในมุมมองเนี่ยกำไรเนี่ยก็ถือกันมาในช่วงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ แรงซื้อเข้ามาหนักๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามันออกมันจะทรงนี้เลยนะครับ เนี่ย มันจะทรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคามันจะออก ตอนนี้ก็คืออ่าเมื่อกี้ช่วงก่อนหน้านี้ สี่ ชั่วโมงนะครับ หรืออ่าหนึ่งวันก่อนเนี่ย ประมาณเมื่อวานเนาะ อ่ามาลืนแล้วกันวันที่ เก้า นะครับ มันหลุด เก้าหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ลงมานะครับ แล้วมันกลับเข้าฐานไม่ได้ ฐานนี้ก็เล็กเกินนะครับนะ มันก็เอาแน่ไม่เอานอนไม่ได้เพราะฐานมันเล็กนะครับนี่ ก็คือมันพยายามพอมันหลุดเสร็จเนี่ยมันพยายามกลับขึ้นนะครับ อันนี้คืออยู่ในความพยายามกลับขึ้น นะครับ แต่จะปิดได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ แต่มา ถ้าเรามาตาม sell นะครับสาย short นะ ตาม sell แถวนี้บอกเลยว่า เอส แอล ปิวนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าไม่ได้ไล่จุดสูงสุดของอ่าอ่า bearish divergence นะครับ แถวนี้ก็คือ อ่าจะปล่อย เอส แอล ก็เดี๋ยวเสียวอ่ะนะครับนะมันมันมีหน้ามืดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับสายยิงเนี่ยอันตรายต้องไปดักจุดที่มันหลุดแทนนะครับ มันจะเขาเรียกว่ามันอยู่ในโซนที่มีความผันผวน เพราะว่ามันขึ้นหลักแสนนั่นเองนะครับ ผมเคยพูดไปตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้ว ถ้ามันขึ้นหลักแสนมันมีความผันผวนระดับหลักหมื่นนะครับ ผมเคยบอกแล้วเพราะว่า เอส แอล สองสามร้อยเนี่ยมันเอาไม่อยู่หรอกนะครับ เพราะมันหลักแสนนะครับ มันจะต้อง เอส แอล กันเป็นพันสองพันนะครับนะ แล้วก็อ่าเพราะว่าการ เอส แอล พันสองพันเนี่ย อย่างน้อย margin มันก็ต้องไม่ overtrade อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ถ้ามันจะหลุดเนี่ยจุดดิ่งเนี่ยผมมองว่านะครับ มันจะอยู่ที่ฐานการออกฐานเลยล่ะนะครับ เพราะว่าเรามาเล่นแถวนี้โดนนะครับ ทั้ง L ทั้ง S ก็โดนนะครับ มาเล่นแถวนี้ทั้งทั้ง L ทั้ง S บอกว่าโดนเลยนะครับ เพราะว่าในมุมมองผมถ้ามัน overbought แล้วเนี่ย เราก็ไม่ตามแล้ว L นะครับ ไม่ตามแล้วนะครับ ต่อให้มันทะลุไปไหนไปรอ S ดีกว่านะครับ แต่แต่มุมมองผมนี่รอยิงอย่างเดียวก็คือรอให้มันหลุดฐานแล้วกันเนาะนี่ เก้าหนึ่งหกสี่หนึ่ง ก็จะเป็นจุดหลุดฐานนะครับนะแปดหกนะครับ แปดหก ก็จะเป็นจุดหลุดฐานที่สองนะครับนะ ซึ่งในจุดหลุดฐานที่สองสำคัญ เพราะว่าไอ้มุมมองเนี่ยมันสะสมมาตั้งแต่ ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับมาจนถึงธันวาเลยนะครับ volume ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ที่มันโดดเข้ากัน นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับจะเป็นจุดทิ้งและจุดนี้มันเป็นจุดลิฟต์นะครับเนี่ย ถ้ามันทิ้งลงมาหลุด แปดหมื่นหกพัน นะครับ อะไรหลาย ๆ อย่างมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับอ่า มุมมองอาจจะเป็นการวางเทรนนะครับเป็นแนวจิตวิทยานะครับ ก็อาจจะเป็นการมองว่าเฮ้ยมันลงมา retest trend นะ หกหมื่นสี่พัน นะครับเนี่ย มันลงมา retest เส้นอ่าเส้นเทรนที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ย หกหมื่นสี่พัน หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยอันตรายนะครับเพราะมันไม่ได้ลงแค่หมื่นสองหมื่นนะมันลงไปตั้งสี่หมื่นเลยนะครับนะคือมันผันผวนระดับนี้นะมีแต่ S ยอดนะครับจะได้เปรียบมากเพราะมันลงระดับ สี่หมื่น ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะถ้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมอง short น่าจะได้เปรียบที่สุดนะครับในตอนนี้เพราะว่าเป็นการไล่ เอส แอล นะครับนะ ก็ต้องหาจุดดิ่งดักเอานะครับเพราะว่าในมุมมองนี้มีความเสี่ยงสูงมา run trend ไม่ได้ overtrade ก็ไม่ได้ มีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับนะ สำหรับ Bitcoin เนาะ ก็ เดี๋ยวเช็คอะไรต่างๆให้ดูหน่อย นะครับ ไปเช็คในเรื่องของ ยู เอส ดี ที นะครับที่เคยพูดไว้ในคลิป ล่าสุดนะไม่ได้พูดหรอกให้ เอ ไอ มันพูดแทนนะครับเพราะว่าเวลาผมมาวิเคราะห์มันจะนานนะเพราะว่าผมไปไม่รู้จักจบนะครับ นี่นี่มาดู กราฟเป็น day ดีกว่าเนาะนะครับ นี่นะครับ มันเริ่มสวนกันนะครับมันเริ่มสวนนั่นแหละนะครับอันนี้ ก็ไม่ถือว่า ยังไม่ถือว่าขาดนะครับมันอย่างน้อยมันก็ต้อง อลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ บี ที ซี มันลงมาแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ลงแบบในที่นี้คือมันเป็นการลงแบบปิดแท่งนะอันนี้คือปิดแท่งนะครับถ้าลงประมาณปิดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยนะครับอันนี้น่าจะเทรนกลับกันละ นะครับจาก uptrend นะครับตรงเนี้ยที่เริ่มจากประมาณ ห้าหมื่น กว่าเนี่ย ก็จะเป็นการอ่ากลับเทรนลงมาเป็นเป็น downtrend นะครับส่วนใน ยู เอส ดี ที นะครับมันเรียกว่าปริมาณความต้องการของ ยู เอส ดี ที ก็คือในช่วงนี้นะครับความต้องการของ บี ที ซี เนี่ยคนถือ บี ที ซี เยอะนะครับแล้วก็ไอ้จุดนี้มันไม่มีคนซื้อนะครับนะราคามันก็ลงมา ความต้องการลดลงแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวถ้ามันขาย บี ที ซี บี ที ซี จะลงนะครับแล้วความต้องการ ยู เอส ดี ที จะมากขึ้นนะครับก็สวนทางกันอยู่ตลอดนะครับนี่มันสวนทางกันตลอดแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจในมุมมองนี้นะครับนี่ต้องดูเป็นกราฟใหญ่แล้วกันเนาะ ครับ ลายเหมือนกันดีกว่านะครับ ทีนี้ จุดต่ำของ ยู เอส ดี ที นะครับ Dominance นะครับ จุดต่ำของ ยู เอส ดี ที Dominance จะเป็นจุดสูงสุดของ Bitcoin นะครับ ตอนนี้มันอยู่จุดต่ำนะครับ อันนี้ก็คือจุดสูงสุดของ Bitcoin นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดต่ำสุดตรงนี้ส่วนใหญ่คนจะ S นะครับ จุด จุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนจะซื้อ ยู เอส ดี ที เพื่อเข้าไป อ่า เข้าไป short หรือเปล่านะครับ นะ ไม่ค่อยได้ซื้อ เขาเรียกว่ามันเป็นขาลงของ ยู เอส ดี ที นะ เพราะว่ามันถือคริปโตอยู่ตรงนี้นะครับ พอคริปโตขายนะ ยู เอส ดี ที ก็เริ่ม hot ขึ้นมา นะครับ ต้องอธิบายแบบนี้น่าจะถูกนะ เพราะว่าในมุมมองส่วนตัวแล้วกันเนาะ เพราะว่าในมุมมองนี้ก็คือมันสวนทางกันแบบชัดเจนมากนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูในจุดของบิตคอยน์ต่ำสุดนะ ยู เอส ดี ที เนี่ยมันมาเต็มเทรนเลย ก็คือจุดสูงสุดนั่นเอง นะครับเพราะว่าความต้องการของ ยู เอส ดี ที เนี่ยมันมาจากการขายของ บี ที ซี นั่นแหละนะครับพอเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ จุดนี้นะครับ ยู เอส ดี ซี เอ่อ ยู เอส ดี ที นะครับ Market Cap นะ Dominance ตรงนี้นะครับ อยู่ในจุดสูงสุดนะครับ Bitcoin ต่ำสุด อ่า ส่วนใหญ่ใครมา ใครไม่ S นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น L นะครับ ก็จะเป็นขาลงนะครับ นะ ส่วนอันเนี้ย พอมันขึ้นมาจุดสูงสุดเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอดูเช็คดูว่าเรา buy ถูกที่หรือว่าผิดที่นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้ก็จะเป็นจุดต่ำสุดนะครับ คือมันเป็นจุดต่ำสุดหมดเลยนะ ถ้าเราเช็คดีๆนะนะครับ จะจะรู้ได้ไงว่ามันต่ำสุดมันอาจจะลงต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูแบบกราฟเต็มนะเราจะรู้เลยว่าอันนี้คือจุดต่ำสุดนะครับเนาะอ่ามันมันมันจะไม่เลี้ยวกลับมาแบบนี้หรอกนะ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อน นะ dominance มันไม่เลี้ยวกลับมาขนาดนี้หรอกนะครับนะมันก็จะไปอย่างนี้แหละ ไปเรื่อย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 นะครับ นะ มันก็ไปอย่างนี้ของมันเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเห็นอ่าเขาเรียกว่าลอการิทึมนะครับ มันจะต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆนะ สิบ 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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดต่ำสุด ผมก็มองว่ามันเป็นจุดต่ำสุดนะครับนี่นะครับนะมันอาจจะไม่ make sense นิดนึงนะครับนี่ นะแต่ในโซนที่มันสูงนะครับ คือโซนที่เราควรเข้าไปซื้อนะครับ แต่ในโซนที่มันต่ำนะครับ คือโซนที่เรากำลังไล่ขาย นะครับนี่ นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นการเปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆนะครับ ในตอนนี้ก็ ภาพรวมต่างๆ ก็คือเหรียญเล็กๆ ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีแค่ บี ที ซี นะครับที่กระดกขึ้นมานิดนึง ในช่วงที่มี ซี พี ไอ ช่วงเมื่อกี้นะครับ ก็ ซี พี ไอ เงินเฟ้อนะครับ เพิ่มขึ้นจาก กันยา สองจุดสี่ นะจุดต่ำสุดมันนะในปีนี้นะครับ แล้วก็ ของเดือนกันยาของเดือน ของเดือนตุลาของเดือนพฤศจิกานะครับ ลดลงมาเออเพิ่มขึ้นมานะครับ จาก สองจุดสี่ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สองจุดเจ็ด ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะตามคาดนะก็ลุ้นว่าดอกหน้านะครับนะเฟดอาจจะลดดอกนะครับ ก็ต้องมารอดูเนาะก็ถ้ามันเพิ่มขึ้นมันก็ไม่ดีแหละในระยะยาวนะ นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็รอให้สัปดาห์นะครับ มันปิด week อ่าผมลืมพูดในเรื่องของสัปดาห์ปิด week นิดนึงนะครับ การที่สัปดาห์นะครับ day เนี่ยวันนี้มันปิดหลุดมาแล้ว ปิดหลุด เก้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบเอ็ด เนี่ย มันปิดหลุดมา ถ้าสัปดาห์ปิดต่ำกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย จะมีโอกาสลงมา test อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใหญ่นะครับ ซึ่งมันตั้งแต่มันทะลุมามันยังไม่ได้ test เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ test เนี่ย แน่นอนว่าถ้าไม่ผ่าน หนึ่งศูนย์สอง ยิ่งไปใหญ่นะครับเนี่ย หนึ่งศูนย์สอง แสนกว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ผ่านชัดเจนอยู่แล้ว week เนี่ย มันจะต้องกลับมา test แน่นอนนะในมุมมองภาพใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ จะเป็นจุด retest แล้วมันก็เป็นจุด rebound ด้วย แต่ถ้าหลุดลงไปเนี่ย ใช้คำว่าอ่าถ้าหลุดลงไปเนี่ยกลับขึ้น retest ไม่ผ่านก็ลงเป็นขาลงนะครับ แต่ถ้ามันมาแตะสอง แปดหกสองห้าศูนย์เนี่ย มันมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปทดสอบใน high ได้นะครับ ถ้ามันเด้งนะ อันนี้ก็เป็น จุด ที่ต้องไปตามหน้างานว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ยังอยู่ในภาพรวมของ bearish divergence ใหญ่นะครับ ในตอนนี้เนาะ โอเคเนาะเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ามันจะเข้าแล้วมันจะไปต่อได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโซนที่สูงมากๆนะครับ นะคือมันเข้า แปดสิบเจ็ด นะครับเนี่ยมันไม่สามารถไปต่อได้ในฐานฟิโบชุดนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอไปไปดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ